กองทัพเนี่ยบอกว่าตอนนี้ผบทบเนี่ยน่าจะนิ่ง
อืม
นะแต่ที่ป่วนป่วนอยู่ตอนนี้ก็คือที่ทล
ทบตอนนี้เดิมทีเขาบอกว่าเดิมทีนะเตรียมยี่สิบสี่จะขึ้นมาแรง
มาแรงมาก นะ
แต่สุดท้ายจบไปที่ยี่สิบหก
เตรียมยี่บกเป็นใครนะ
พนาแคล้วปลอดทุกข์พนาเนี่ยถือว่าเป็น fast track
อ่าใช่ใช่
น้อยมากที่จะจากรองแม่ทัพขึ้นมาเป็นแม่ทัพ
เออ
รองแม่ทัพอัตราพลตรีทบเนี่ยเขารอกันเรื่องเดียว
เออ
ตกลงแม่ทัพภาคที่หนึ่งน่ะ
จะเป็นใคร
ชิษณุพงษ์อ่ะบิ๊กลุงอ่ะ
เออ เออ
ขึ้นลายห้าเสือทบไหมแต่ที่ลุ้นระทึกกันปั่นป่วนกันทั้งพระราชวังเดิมเลยล่ะ คือทรอครับ
กองทัพเนี่ยบอกว่าตอนนี้ผบทบเนี่ยน่าจะนิ่ง
อืม
นะแต่ที่ป่วนป่วนอยู่ตอนนี้ก็คือที่ทลตามเดิมนั้นนะฮะสิบห้าสิงหาเนี่ยต้องเสด็จน้ำแต่พอดีมีการเปลี่ยนแปลงนายกทำให้โผการแต่งตั้งโยกย้ายในกองทัพเนี่ย
อืม
ดีเลย์ออกไปแต่หลายกรมกองต่างๆเนี่ยนะ นิ่งแล้ว ได้ตกแล้วพร้อมที่จะส่งมือส่งให้กับบิ๊กอ้วนแต่ทลทำไมถึงป่วน
โอ้
ทลทำไมถึงป่วน
เรื่อง เรื่องโผทหารรอบนี้มันที่สุดเลยครับ
<laughs>
เอางี้นะทบ เอาเอาเอาทบก่อนนะ
เต็ง ทบเนี่ย
ทบตอนนี้เดิมทีเขาบอกว่า
เตรียมยี่หกยี่สี่
เดิมทีนะเตรียมยี่สิบสี่จะขึ้นมาแรง
มาแรงมาก นะ
แต่สุดท้ายจบไปที่ยี่สิบหก
เตรียมยี่หกเป็นใครนะ
พนาแคล้วปลอดทุกข์
อันนี้คุณสายเดิมลุงตู่ป่ะ
พนาเนี่ยสายแดง
อ๋อแดง แดงแดง
สายอภิรัตคงสมพงษ์และเป็นนายทหารวงเทวันคอแดง
อภิรัตอ๋อ ก็ได้ไงมาทางนี้อ๋อ
มาทางนี้เลย
อ๋อเหรอ
อ่าพนาเนี่ยเดิมทีเนี่ยจากพนาเนี่ยถือว่าเป็น fast track
อ่าใช่ใช่
น้อยมากที่จะจากรองแม่ทัพขึ้นมาเป็นแม่ทัพ
เออ
รองแม่ทัพอัตราพลตรี
กระโดดเลยเหรอ
แม่แม่ทัพน้อย
สปริงสปริงบอร์ดนะ
แม่ทัพน้อยอัตราพลโท
เออ
นะ ปกติแม่ทัพน้อยที่หนึ่งจะขึ้นแม่ทัพภาคหนึ่งแต่รอบนี้
ครับ
ปึ้งขึ้นมาเลย
โอ้นี่ถ้าแบบ speed springboard ไปแล้วถ้าไปนั่งผบทบอีกดิโอ้นี่สุดเลยนะ
นี่ แม่
เตรียมเตรียมยี่บกครับเป็นเตรียมยี่บก
พนา พนาขึ้นแม่ทัพภาคที่หนึ่งชนะ
อืม
ชนะแม่ทัพน้อยที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะพนาขึ้นห้าเสือทบ
<laughs> ครับ
แม่ทัพน้อยที่หนึ่งซึ่งพ่ายศึกรอบนี้ขึ้นมาเป็นผู้ช่วยผบทบ
เออ
และชิงกันอีกรอบหนึ่ง
ครับ
ปรากฏพนาชนะอีกรอบหนึ่ง
อ่าเพราะฉะนั้นต้องลุ้นตรงนี้แต่ค่อนข้างจะนิ่งระดับหนึ่ง
อ่า นิ่งแล้ว
ยี่หกมาแรงที่สุดแต่ทอรอทอรอ
รอนี่นี่ ทบเนี่ยเขารอกันเรื่องเดียว
เออ
ตกลงแม่ทัพภาคที่หนึ่งน่ะ
จะเป็นใคร
ชิษณุพงษ์อ่ะบิ๊กลุงอ่ะ
<laughs> เออ เออ
ขึ้นลายห้าเสือทบไหม
โอ้ถ้าขึ้นลายห้าเสือทบคือได้ลุ้นพบทบในกันต่อไป
อ่า นี่ไง นี่ไงพนาพนาจะเป็นผบสามปี
ทอรอทอรอ เออเออ
แต่ที่ลุ้นระทึกกันปั่นป่วนกันทั้งพระราชวังเดิมเลยล่ะ คือทรครับ
ทอรอนี้น่าจะจริงๆปกติไม่ค่อยไม่ค่อยป่วนนะเอาแต่หลังๆนี่ทอรอเห็นเลยทอรอนี่ป่วนทุกปีป่วนทุกปี
โอ้ป่วนทุกปี รอบนี้
ผบผบเอาเนี่ยรอบนี้ผบทรคนปัจจุบันเนี่ยสนับสนุน
อดุงเอี่ยมพันธ์
สนับสนุนใครอดุงเนี่ยสนับสนุนใคร
อดุลอดุงเอี่ยมพันธ์รอบนี้เสนอชื่อพิลึกกึกกือที่สุด พลเรือเอกจิรพล
<laughs> โอ้
ซึ่งเป็นที่ปรึกษาพิเศษของทร
ขึ้นมาเหรอ
ขึ้นมาเป็นผบทร
แต่ตั้งได้นะที่ปรึกษาพิเศษตำแหน่งตั้งได้นะ
และ
อยู่ในดูใน
พลเรือเอกจิรพลเนี่ยไม่ได้จบโรงเรียนนายเรือนะ
อ่า อ่า
อ่าไปจบโรงเรียนนายเรือจากเยอรมัน
ครับ
และไม่ค่อยได้คุมกำลังหลัก
อืม
แปลความง่ายๆพลเรือเอกอดุง พี่ดุงผมเนี่ย
ครับ
ไม่เอาแคนดิเดตสามคนที่เป็นรองผบ
ทลก่อนหน้านั้นมีใครบ้าง
ทร และสามคนนี้สองคนคือคู่ชิงของบิ๊กดุงก่อนหน้านี้
เอา
หนึ่งคือพลเรือเอกสุวินแจ้งยอดสุข
อ่าเป็นน้อง
อาวุโสที่สุด
น้องชายของบิ๊กบัต
บิ๊กบัต
อ่าคนที่สอง
สอง พลเรือเอกชลทิศ
อ่า
ซึ่งเป็นเพื่อนของบิ๊กดุงเตรียมยี่สิบสามเหมือนกัน
เอาทำไมไม่ให้เพื่อนขึ้นเลยเหรอ
แข่งกันมารอบที่แล้ว
อ้าวสองแล้ว
เหลือเวลาหนึ่งปี
คนที่สามล่ะ
คนที่สามพลเรือเอกวรวุฒิ
เออ
นี่สามแคนดิเดตไม่เอาไปเอาพลเรือเอกธีรพล
ที่ปรึกที่ปรึกษา
ที่ปรึกษา
เพราะนั้นต้องดูว่าพอผบตร
โอ้
เสนอชื่อเข้าไปในหกเสือ
อ่า
ต้องหกเสือนะเพราะมีแค่หกเดียว
แต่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 ตอนนี้จะเจ็ดเสือแหละ
อ๋อแต่ว่าถ้ามีรัฐมนตรีช่วยก็จะเป็นเจ็ดเสือเนี่ย
เจ็ดเสือ
เขาจะเอาตามไหม
โหรอบนี้
มีสิทธิ์มีสิทธิ์วีโต้ไหม
มี
เขานับเสียงใช่ไหม
พี่วีผมเล่าอะไรให้ฟัง
เออ
สมัยเดิมเกิดขึ้นโน้นเมื่อปีห้าเจ็ด
ครับ
พลเรือเอกไกรสอนเนี่ย
อืม
นะ ตอนนั้นเป็นผบทร
ครับ
เสนอชื่อนายทหารคนหนึ่งเป็นพลเรือเอกเช่นเดียวกันแต่จบโรงเรียนนายเรือจากต่างประเทศ
อืม
ไม่ได้จบโรงเรียนนายเรือจากในประเทศ
อ่าแล้วเสนอเข้าไป
เสนอเข้าสู่ที่ประชุมเจ็ดเสือกลาโหม
เจ็ดเสือ ผ่านไหม
เขาเปลี่ยนเป็นพลเรือเอกนะ
อ๋อ
เป็นพี่นะขึ้น
ซึ่งซึ่งบทเรียนในอดีตมีให้เห็นแล้ว
ฮะ
เพราะฉะนั้นต้องลุ้นกัน้ที่ผบตรทรอย่างระทึกนะ
โอ นี่ เขาว่ากันว่าอย่างนี้พี่วี
ครับ
รอบนี้นะ รอบนี้ที่ทัพเรือแบบป่วนที่สุด
<laughs>
และทุกคนในรองผบทรเนี่ยนะ
ครับ
จะเกษียณเช่นเดียวกันคือปีหกแปด
อืมเพราะนั้น
เหมือนกันทุกคนเลย
วันก็ต้องรอ ไอ้รัฐมนตรีคนใหม่
เขาว่ากันว่าเตรียมยี่สิบสี่สะดุ้งปุ๊บเลยเตรียมยี่สิบสี่ตอนนี้อยู่ในนั้นแหละสามคน
อ่า
หนึ่งผบทหารสูงสุดพี่อ๊อฟ
อ่า
สองผบทอพี่ไก่
อ่า
สามสนิทชนก
อ่า
ปลัดกระทรวงกลาโหมสะดุ้งกึก
เหรอ
จากตอนเนี่ยโอ้โห
โอ้โห ก็ต้องดูเพราะนั้นต้องจับตาดูที่ทรว่าสุดท้ายแล้วการจากผบตรเสนอเข้าที่ประชุม เจ็ดเสือเนี่ยเป็นจากที่ปรึกษาเนี่ยว่าจะรับการยอมรับหรือไม่เป็นผบตรคนต่อไปไอ้นี้
อืม
จับตาตรงนี้นะเพราะทหารย่อมมีผลชัดเจนต่อทิศทางการเมืองในอนาคตนะครับ
โอ้โห